สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ Nutty Case นะคะ เป็นซิมที่พี่จะมาเล่นใน Challenge Black Widow Challenge Challenge นี้เราจะฮุบสมบัติของคู่แต่งงานของเราหมดเลย และกฎมีดังนี้ค่ะ และนัตตี้คนนี้นั้นเดิมทีเป็นมอร์แกนหนึ่งในตัวละครของ The Sims พี่เอามาปรับลุคใหม่นะคะ จากผมสีส้มก็เปลี่ยนมาเป็นสีบลอนด์แล้วก็การแต่งตัวเนี่ย พี่เปลี่ยนให้เขาดูแบบว่ามีความกระโปโลนิดนึง อารมณ์แบบว่าเพิ่งโตเป็นสาวนะคะ ส่วนชุดทางการนะคะ ก็ให้ใส่เป็นเข้ารูปแบบนี้นะคะ ส่วนทรงผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนแค่การแต่งหน้านิดหน่อย ชุดออกกำลังกายก็ชิลๆแบบนี้ ชุดนอนชิลกว่านะคะ มีลายแม่เบลล่าอยู่ตรงนี้ด้วย ต่อมาเป็นชุดงานเลี้ยงค่ะ เป็นชุดเดรสสั้นนะคะ ที่แบบว่ามีความเหมือนลายเสือนิดนึง ต่อมาชุดว่ายน้ำค่ะ ใส่เป็น ทูพีซ แบบนี้เลยนะคะ ชุดหน้าร้อนค่ะ ก็จะมีความเอวลอยนิดนึง แล้วก็เปิดหลังด้วย โปมากพี่สาว และชุดหน้าหนาวค่ะ ก็ยังคงความกระโปโลเหมือนเดิม และเราไปเริ่มกันเลย และพีจะให้เขาอยู่ที่บ้านชนบทนะคะ ในเมืองวินเทนเบิร์กนั่นเอง ไปกัน อ่า ตอนนี้เราเหลือเงินอยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบห้า บาท แต่ก่อนอื่นขอดูบ้านก่อนสิ พี่เพิ่งซื้อแพ็คนี้มานะคะ ยังไม่เคยเห็น บ้านหลังนี้หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านในก็จะเป็นบ้านหนึ่งชั้น เดินเข้ามาก็จะเจอห้องโถงแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาที่ห้องครัว แต่ถ้าเราเดินไปทางนี้ เราก็จะเจอกับห้องนอนอีกสองห้อง แล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้ ขายของบ้านนี้ทั้งหมดไปเลยดีปะ ยังไม่ขายก็ได้ เดี๋ยวเราไปเริ่มปฏิบัติการหาผู้ชายกันก่อน ก็คือมาถึงปุ๊บก็ออกไปปั๊บค่ะ ดูซิว่าที่นี่มีใครน่าสนใจบ้างไหม เราจะไปบุกถึงบ้านเลยนะคะ เฮ้ย บ้านนี้น่าสนใจปะ บ้านใหญ่ด้วย แล้วก็มีคนแก่หนึ่งคน แล้วคนนี้คือใคร รูน่านะคะ เป็นวัยรุ่นด้วย น่าจะเป็นลูกของเขาหรือเปล่า ฮิวโก้ แล้วก็แม็กซ์ น่าจะเป็นลูกของเขาหมดเลยแหละ อ่า แล้วภรรยาเขาล่ะ ภรรยาเขาอยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมเขาที่บ้านกันค่ะ เราเพิ่งย้ายมาใหม่ไง ก็ต้องทำความรู้จักกับคนพื้นที่สักหน่อย เผื่อเราหลงอะไรเงี้ยนะ เขาอยู่หน้าบ้านพอดีเลยอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยเขาปวดหลัง สวัสดีค่ะ ขอดูหน่อยโสดปะคะ โสด มีลูกสามคน ก็คือสามคนเมื่อกี้แหละ แล้วก็ขออนุญาตทำความรู้จักค่ะ แนะนำตัวอย่างเป็นมิตรก่อนหนึ่ง สวัสดีค่ะ บ้านเขาอยู่ไหนนี่ บ้านเขาอยู่ตรงไหนอะ อ๋อ อยู่ตรงนั้น โอเค มา เข้ามาบ้านเขาสิ เคาะประตูตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ อ้าว อ๋อ ไปเคาะข้างในนะคะ โอเค ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกมีคนอยู่ไหมคะ เข้ามาเลย ไหนอะ อืมคุณลุงเมื่อกี้อยู่ไหน เจอแต่ลูกเขาอะ คุณลุงคะ อยู่ใส่แล้ว ฮัลโหล แล้วนัตตี้คือมาเล่นเกม อ๋อ เหมือนจะมีชั้นล่างนะทุกคน ไหนดูดิ อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่ไง
Wanna fast.
เฮ้ย บ้านลึกลับเกิน พี่ชาย
Wash.
เขากำลังคุยกับลูกอะเราอยากคุยด้วยอะ
Azaric. Urabao.
อืม
Gafa.
เราจะจีบเขาต่อหน้าลูกๆเขาดีไหมอะ
Kikinu.
อะจีบก็ได้อะ
Umpatash Arfin. Umfra.
หรือจูบมือไปเลยโหดเกินอันเนี้ย
Debris. Yalma Umpatash Fazuni.
เอาเป็นจูบก่อนละ เอ้ยไม่ใช่ เอาเป็นพูดคุยเล่นก่อนละกันนะคะ เราคุยแบบทั่วไปก่อน
Rawis.
เอ้า มาทำอะไร อ๋อ มาเล่นของเล่นตรงนี้ มันชื่อว่า Jungle ป่ะ ถ้าพี่จำชื่อไม่ผิดนะ โอ้ยเอ้ยเขาขึ้นมาแล้ว เขาขึ้นมาแล้ว คุยกันหน่อย คุยกันหน่อย พูดคุยเรื่องอุณหภูมิค่ะ มาเร็ว มาเร็ว
Flish?
วันนี้
Hando.
Septo.
อากาศนี่ค่อนข้างจะอบอุ่นเลยนะคะ
Tachatuni.
เหมาะกับการทำความรู้จักกัน ว้าว แล้วก็จีบดูแล้วกัน
Benarla Duroy.
ชมเชยรูปลักษณ์ไปค่ะ
Ablish.
แล้วก็ชมเชยจากใจจริงอีกหนึ่ง
Fibweni Dopsu.
อ่ะ อีกรอบหนึ่ง
Whip. Zena Garza.
ไหนดูซิ
Samzo.
Flozit?
อุ๊ยอุ๊ย
No.
อะไรอ่ะ เขา ไม่ชอบให้เราเล่นกับเขาหรอ
Bonsa Chow Trina.
อ๋อ แต่เขาชอบให้เราจีบนะคะ โอเคค่ะ
Quexi. Darzadoba.
ชมไปชมเยอะๆพอดีฉันเพิ่งย้ายมาอยู่แถว
Huh? Gorba.
Badish.
นี้ค่ะ ไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่
Kepselturib.
ดูแล้วคุณน่าจะแนะนำที่ต่างๆให้ฉันได้
Doba Harfit.
คุณดูมีความรู้
Ivana.
เอาเขาไปไหนแล้วล่ะ อ๋อ เขามานั่งตรงนี้ เฮ้ย เรามานั่งด้วยดิ มาเร็วนัตตี้ นัตตี้ชอบการเล่นเกมอีก เดี๋ยวก่อน ไม่ไปก่อนค่ะ ยังไม่ว่าง มานี่ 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 ฮัลโหล ฮัลโหล วิส่งจูบดิ
Dunda Walake.
จะเป็นยังไงเนาะ ส่งเร็ว เอานิ่งเฉยเลย ไม่ส่งให้กันเลยนะ
Honka Thori.
อ่ะเดี๋ยวลองมาอีกทีนึงนะคะ ส่งจูบอยู่ไหนคะ เอ้า มันไม่ขึ้นมาแล้ว ทำไม
Tubao Habari.
อ่ะ เราแลกเปลี่ยนเบอร์โทรกันสักหน่อยสิ
Umbra Nibahana.
เวลาฉันมีปัญหาฉันโทรหาคุณได้ใช่ไหมคะ อ่ะ ส่งจูบมาละ ไป
Kia.
ขอส่งจูบให้หน่อยมวบ อุ๊ย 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 ความรักกับตัว เฮ้ย จูบแรกได้แล้วเหรอ จูบเลยดิ รออะไรล่ะ
Nubara.
รออะไรล่ะ ไหนไหนไหน จูบแล้วนะ
Fishinoi.
จูบแล้วนะ ว้าย ให้จูบง่ายๆอย่างนี้ได้หรอคะเนี่ย ว้าวว้าวว้าว เตรียมตัวเลย โดนฮุบสมบัติแน่
Pampe. Who's like Jeffino?
จูบอย่างสุภาพไปค่ะ แล้วก็จูจีในตู้เสื้อผ้า ไหนไหนขอลองหน่อย พีเพิ่งซื้อแพ็คนี้มานะคะ หลายๆอย่างพียังไม่เคยเห็น พีเพิ่งมาเล่นตอนนี้นี่แหละทุกคน เฮ้ย ตรงนี้เลยเหรอ แล้วลูกอยู่ตรงนี้อะนะ เฮ้ย
Wisip.
เฮ้ย ไม่สนใจคนตรงนี้เลย อ๋ออ๋อว้าว มีความรักเกิดขึ้นที่ตู้เสื้อผ้า อ๋ออ๋อแล้วน้องลูน่าเขากำลังเล่นซิมอยู่ไฟไหม้ด้วย <laughs> อุ๊ยมีขยะอยู่ตรงนี้อ่ะอยากเก็บไปทิ้งที่บ้านเราจังเอ๊ะแต่บ้านเราไม่ได้มีถังขยะที่แบบทำเงินได้นี่นาเฮ้ยแต่เราเก็บไปได้นะเนี่ยเก็บไปก่อนฮิฮิ เก็บทำไมก็ไม่รู้งงเฮ้ยออกมาแล้วเป็นยังไงคะโอ้รู้สึกมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะโอ้ ว้าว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  ว้าวความรักของเขาทั้งสองนั้นช่างเร่าร้อนอะไรอย่างนี้
Eh,
เตรียมตัวเลยนะคะ
Dorna Richu. Mm.
วิภรรยามีลูกมีดีปะ อื
Tumba.
มไม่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 มีพักก่อนพักก่อน
Boy.
จูบมืออีกสักนิดนึงไป แล้วก็พีคิดไว้นะคะว่าพีจะไม่ให้น้องนัตตี้ของเราเนี่ย
Grebo.
Hey.
ขอเขาแต่งงาน จะให้เขาเป็นคนขอน้องนัตตี้แต่งงานค่ะ มันจะได้ดูแบบเหมือนเล่นยากขึ้นนิดนึง แต่พีก็ไม่รู้นะว่าจริงๆ challenge เนี้ยมันเล่นยากหรือเปล่า <laughs> แต่คิดว่ามันคงไม่ยากเท่า one hundred Baby Challenge หรอกใช่ไหมล่ะ คุณผู้ชายเขาเต้นอยู่ตรงนั้น เต้นด้วยละกัน เต้นเพลงจังหวะช้าด้วยกันมาเลยค่ะอ๋อน้องน้อยก็เต้นอยู่ตรงนี้นะคะอ้าว เอ้าเขาเดินไปไหนแล้วอ่ะ เขาเดินไปไหน อ๋อเขามาเต้นด้วยกันตรงนี้หรอ อุ๊ยอุ๊ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยน่ารัก อย่าบอกนะ นี่คือการซ้อมเต้นเพื่อที่จะไปเต้นที่งานแต่งงานบ้าบอนะตัวเอง เอ้ยก็น่ารักดีนะแต่มันไม่มีเพลงอ่ะ
Uvene.
อ่ามันขึ้นแต่พยายามมีลูกให้อยู่ได้
Dashadoba.
<laughs> ไม่มีไงจะไม่มีเข้าใจป่ะอุ๊ยอู้หูในพุ่มไม้มั่งดีกว่า ไป ไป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  อ่าที่รักคาไปวูฮูกันไหมเอ๊ะเขาชื่ออะไรนะพี่ลืมดู
Uh, Yafana?
เอ้า อะไรอ่ะทำไมทำงั้นไม่มีพุ่มไม้แถวนี้หรองั้นก็จูบอย่างดูดื่มไปเลยค่ะแล้วเรื่องตลกอีกนิดละกัน อุ๊ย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  น้องน้องหนู <laughs> ตายแล้วน้องหนูจะใจแตกไหมคะเนี่ย สงสารเด็กอ่ะ บอกเล่าเป้าหมายชีวิตดีกว่า พอดีฉันนะคะถึงจะเกิดมาไม่ค่อยมีเงินแต่ว่าฉันน่ะก็อยากจะรวยนะคะโดยการฆ่าคุณอุ๊ยอุ๊ยไม่ใช่ค่ะพูดเล่น
Gusha.
<laughs> เอ๊ะเราสามารถขอผู้ชายคนนี้เป็นแฟนได้ปะ อืม มีไหมอ่ะ เฮ้ยไม่มีเลยอ่ะแล้วเขาจะขอเราแต่งงานได้ปะเนี่ยอืมทำไมอ่ะ เพราะอะไรเพราะอะไรเขาแก่เกินไปงี้หรอ บ้าความรักเกี่ยวกับอายุที่ไหนล่ะ อ่ะอ่ะแสดงความรักกันเข้าไปค่ะ อืม
Larbin.
ทีนี้เรา
Oh.
คุยกันทั่วไปมั่งดีกว่า หลอดเขียวมันจะได้ขึ้นนะคะ
Aflin Wadi.
เอาเป็นความคิดลึกซึ้ง
Numi. Amsum.
ถามถึงชีวิตรักไปละกันเพราะว่าไม่เห็นภรรยาของเขา อยากรู้ที่มาที่ไปอะค่ะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ อุ้ยขอเป็นแฟนขึ้นมาแล้วขอเลยค่ะขอเร็วขอขอเอ๊ะหรือให้เขาขอเราเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเราขอเขาแหละแต่เขาต้องขอเราแต่งงาน เป็นแฟนกันไหมคะ
In.
แน่นอ
Fubawatso.
น
Oh.
เย่ love you นะ จุ๊บจุ๊บนี่เราเพิ่งได้เป็นแฟนกับชาร์กนะคะ อ่ะ เราเขาจะขอเราแต่งงานเมื่อไหร่ จะขอหนูยังพี่ชาย
Rumala.
ขอหนูเร็ว หนูยั่วขนาดนี้แล้
Dumpala Wasusa.
ว ขอเร็วขอเร็ว หนูอยากรวยแล้วค่ะ รีบขอหนูหน่อย <laughs> แสดงความชื่นชอบไปอีก เฮ้ยเฮ้ยฉันคิดทบทวนเรื่องนี้มาพอสมควรและอยากจะถามว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันกับฉันหรือเปล่า ได้สิ ฉันต้องการมากเลย วิแต่มันแค่ย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันนะไม่ไม่ไม่คุณต้องขอฉันแต่งงานค่ะ ฉันถึงจะย้ายเข้าไปอยู่กับคุณ คุณขอฉันแต่งงานเดี๋ยวนี้ เอ้ยทำให้ประทับใจด้วยดีกว่า ไปค่ะ ขอหนูเร็ว เราจะได้อยู่ด้วยกันไง ขอหนูแต่งงานเดี๋ยวนี้
Lurbin Darfo
จูบอีกนิดอะ แล้วก็ อาเพิ่มหลอดเขียวอีกหน่อยละกัน แล้วเดี๋ยวพีจะพานัตตี้เขาไปท่องโลกแหละ
Ribbit.
อย่าช้าอย่าช้า เอ้ยพูดคุยเรื่องการสมรสดูปะอ่ะ
Oh, Sanahoy Sambisi.
ลองเสี่ยงดูนะคะ ปรากฏว่าเขาไม่อยากแต่งงาน
Mustish. Aragaba.
Ibana wig
<laughs> เฮ้ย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 ไม่จริงด้วยอ่ะ อุ้ยหลอดหัวใจลดเลยอ่ะ ไม่ยอมหรอกนะ เรามาสารภาพความรักชั่วนิรันดร์ดีกว่า เอาเวรกรรม เขาไปนอนพักผ่อนแล้วอะอ่ะ โอเค งั้นพานัตตี้ เอ้า เขาตื่นแล้วอะเอ้า อะไรนี้ งั้นเราสารภาพรักไปค่ะ สารภาพรักชั่วนิรันดร์ ถ้าพี่ชายไม่ขอสักทีจะไปเที่ยวแล้วนะ เอ้า ไม่ขอจริงดิ งั้นไปเที่ยวกันเถอะนัตตี้ เราไปท่องโลกกันดีกว่า พี่กำลังคิดว่าจะให้ไปเที่ยวที่ซานมาชูโนดูนะคะ ดูว่าแบบมีหนุ่มโสดคนไหนน่าสนใจหรือเปล่า อุ๊ยสลิมเบนารีน่าสนใจ แต่ว่ามีเงินทุนอยู่แค่ เก้าพันหกร้อย อะ อ่ะ ไม่เป็นไร เราแค่จะให้เขาเป็น หนึ่งในชู้ของเราเท่านั้นแหละ หรือเปล่า เดี๋ยวว่ากัน <laughs> ไหนคะอยู่บ้านหลังไหนคะเนี่ย จะรู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย อยู่นี่ อยู่นี่ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะ โอ้โห ห้องเขาดูเก่าๆเนอะ หรือเพราะว่าพื้น พื้นที่เขาใช้ป่ะทำให้ดูเก่า เราทำความสะอาดให้ได้ป่ะ ไม่ได้ <laughs> เอาแล้วเขาไปนอนแล้วอ่ะ ทำไงล่ะทีนี้ งั้นขอขโมยของกินกินหน่อยนะคะ <laughs> กินอาหารจานด่วนไปเลยค่ะ แล้วก็อุ๊ย กระปุกออมสินเราทุบได้ไหม ไม่ได้ อุ๊ย แล้วก็เขามีเครื่องเป่าตรงนี้ด้วยอ่ะ ขอลองหน่อยสิคะ ดูสิจะเป็นยังไง มาลองมาลองมามาฟู ปุ้ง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 ฟองน้ำออกมาเต็มเลย เราสามารถเปลี่ยนรสชาติได้ด้วย เปลี่ยนเป็นหิมะประปรายได้ด้วยเหรอหูผงนางฟ้าก็มี น้ำยาเสาวรส เอ้ย เอาอันนี้ดีกว่า มาสิ วู้น้ำเปลี่ยนเป็นสีแดง เอ้ย ไม่ใช่น้ำดิ เหมือนแค่ไฟปะ ไฟเปลี่ยนเฉยๆ แล้วยังไงอะ คือรอมันทำอะไรเหรอ ทำไมไม่เป่าอะ อ๋อ เป่าแล้ว เป่าแล้ว ว้าว แล้วผู้ชายจะตื่นไหมอะถ้าไม่ตื่นขอนอนด้วยได้ปะ อ๋อนอนไม่ได้อีกงีบอยู่ตรงนี้แล้วกัน รอเขาตื่นมา <laughs> อุตส่าห์มาหาแล้วอะก็เลยแบบไม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้มีไฟออกจากปากด้วยอะผู้ชายจะตื่นมากี่โมง ปรากฏเขาตื่นมาไปทำงานต่อจบเลยนะ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วนะคะ เฮ้ยผู้ชายตื่นแล้ว ผู้ชายตื่นแล้วเราตื่นเลย สวัสดีค่ะ แนะนำตัวอย่างเป็นมิตรซะหน่อย เอาออกไปทิ้งขยะแล้วว่ะ เอาพี่ชาย เอางั้นเราก็มาห้องน้ำก่อนก็ได้อะ เดี๋ยวรอเจ้าของบ้านเขากลับเข้ามานะคะ เอาเขาไม่กลับอ่ะ เขาหายไปแล้ว เขาไปทำงานแน่เลยอ่ะ เอาเวรกรรม ฉันรอเกอร์เหรอเนี่ย <laughs> โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ เอาเขาไม่ได้ไปทำงานเขาอยู่นี่ค่ะ อย่างนั้นออกมามา อุ้ยแนะนำตัวอย่างมีเสน่ห์ไปเลย ทำให้ประทับใจด้วยไป อุ้ยทำไมเขาขึ้นว่าอึดอัดอ่ะ <laughs> เพราะอะไรอ่ะ <laughs> เขาอึดอัดที่เห็นหน้าเราใช่ปะ ยังโสดอยู่ไหมคะ ถามเป็นพิธีอีกแล้ว เอ้า เดินหนีเราไปอีกแล้ว โอ้ยเอามาเมากันต่อนะคะ ร่วมกันทำอาหารดีกว่า เออ จะได้มีเวลาดีๆด้วยกัน น่าจะใส่คัพเค้กลงไปในนั้นนะคะ <laughs> อุ้ยเขาทำอะไรอ่ะ นี่คือแรปนี่เอง หอมเลยอะดิ แต่เขาไม่ได้ทำเผื่อเราอะนะ <laughs> สนทนาเรื่องความสนใจไปค่ะ แล้วก็เอาเขาวางแบบนี้เขาจะให้เรากินปะ ให้ปะเนี่ย ให้ไม่ให้ไม่รู้ แต่ขอกินนะ เอาเขาเดินไปไหนอีกแล้ววะ คุยกันดีๆได้ไหม ถามถึงชีวิตรักไปเลยค่ะ ให้ลิลลี่ด้วย แล้วแน่นอนว่า
Ah.
วิชาร์กโทรมา พี่อ่านชื่อเขาถูกไหมเนาะ นี่นัตตี้ ฉันรู้สึกอยากทำอะไรที่ใหม่และตื่นเต้นอย่างเช่น เปลี่ยนอาชีพนะคุณคิดว่าไง ฉันว่าคุณไม่ควรทำแบบนั้นนะ ตอนนี้งานเขาน่าจะดีแล้วหรือเปล่า คุณพูดถูก มั่นคงคงไม่ใช่ไอเดียที่ดีจริงๆนั่นแหละ เอา เอาแล้วตอนนี้เขาไม่มั่นคงเหรอ เอาโอ้
Ooh, star, star.
นี่ดอกไม้สำหรับคุณค่ะ ไม่เคยเอาให้ใครมาก่อน สนทนาเรื่องความอึดอัดไปค่ะ เฮ้ยเขาไปทำงานแล้วว่ะ โอ้ ตั้งใจทำงานนะคะ เดี๋ยวทางนี้เราล้างจานให้ก่อนหนึ่ง แล้วก็สงสัยเราจะต้องกลับไปหาคุณชาของเรากันก่อนนะคะ เขาไม่ขอเราแต่งงานสักทีอะ งง จริงๆเขาน่าจะขอเราได้แล้วนะ อุ๊ย วันนี้น้องเขาใส่ชุดแบบว่า เอวลอยมากค่ะ
Gularga Finosa, Watanabe,
เป็นไงคะชอบลุคใหม่ของหนูไหมคะ
Tanini,
ประจบประแจงไปค่ะแล้วก็สนทนาอย่างลึกซึ้งนะคะ
Bunichi Parsife, Shibin Yabans,
พูดได้จิตแจ่มใสอีกทีแล้วก็
Olnab, Michi Parsife, Fro, Bin Ibap Zom, Flappinage Lami,
อ่า ส่งจูบ อีกหน่อย คุณพี่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีความสัมพันธ์ดีๆเกิด
Snibara Watanini,
Oh, Quappo.
ขึ้น เพิ่งเป็นเพื่อนที่ดี อุ๊ย เขาเป็นคน
Gorba.
Oh, <laughs> Vadish.
อัจฉริยะด้วยหรอ สุดยอดเลยอ่ะ งั้นก็ขอเราแต่งงานได้ละมั้ง
Oh.
เขาน่าจะรู้ได้แล้วนะว่าเราอยากแต่งงานกับเขาอะ
Moy.
คุณพี่ ขอนัตตี้แต่งงานเดี๋ยวนี้อาจูบแก้มสักหน่อยไป ไม่เจอกันคืนนึงคิดถึงจะแย่ค่ะ ชมใจจากใจจริงอีกทีนึง แล้วก็
Fruit Simba.
แสดงความชอบพออีกสักหน่อย อุ๊ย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  แล้วแล้ววันนี้ก็มาถึงชาร์กวิลเลเรียรู้สึกรักนัตตี้เคสมากจนเขากำลังขอเธอแต่งงานนะ แน่นอนสิคะ
Doba Harfin.
อุ๊ยอ้าวว้าวว้าวเฮ้ยเอ้ย
Watuni. Subsito.
เป็นคู่หมั้นกันแล้ว โอ้ my oh my god oh my god my god my god ฉันดีใจมากเลยค่ะที่คุณขอฉันแต่งงานสักที
Whipney.
เราจะต้องทำความรู้จักกับลูกๆเขาไว้แล้วนะคะ ต้องญาติดีกันเข้าไว้ค่ะ แนะนำตัวอย่างเป็นมิตรไปเลยค่ะ เราจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะน้องหนูค่ะ สวัสดีจ้า พี่ที่มาเมื่อวานน้องจำได้ไหม นี่เชิญไปเป็นเด็กถือแหวนที่งานแต่งดีปะหรือว่าเด็กโปรยดอกไม้ที่งานแต่งเดียวอ่า เอาเป็น เด็กถือแหวนละกัน อ่ะไป พ่อหนูเพิ่งขอพี่แต่งงานอยากไปเป็นเด็กถือแหวนให้พี่ไหม แน่นอนครับ แล้วทีนี้ก็เรามาที่น้องรูน่ากันดีกว่า แนะนำตัวอย่างเป็นมิตรไปค่ะ สวัสดีจ้าน้องรูน่า พี่คือพี่อยากจะบอกข่าวดีว่าพ่อของหนูขอพี่แต่งงานนะคะ
Clevite Borst. Waga Fruit.
อุ๊ยเดี๋ยวนะ
Borba Quest.
เฮ้ยแหวนที่นิ้วน้องอะใหญ่จังเลยอะ
Lena.
<laughs> ใหญ่มาก Oh my god
Sula.
แล้วเราก็ชวนน้องเขาไปเป็นซิมผู้มีเกียรติที่งานแต่ง เอ๊ะ มีเกียรติก็พอน้องไม่ต้องเกลียดอย่างนั้น เราไปงานแต่งงานของพี่นะ ดีใจมากๆเลยค่ะที่มาเป็นครอบครัวเดียวกัน โอ้ว้าว ไม่รู้อะไรชะเลวอ่ะแล้วก็เหลือลูกชายเขาอีกคนหนึ่งนะคะ ไปค่ะแนะนำตัวอย่างเป็นมิตร ไปงานแต่งพี่ด้วยนะ
Uh,
อ้าว
Lurvar Benoit.
น้องเขาดูไม่ happy กับเราอะ
Ah.
เอ้า เขาเกลียดหน้าเรา ว้าย เวรกรรม เขาเกลียดหน้าเรา
Avenue Smishy.
โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทีนี้เราก็จัดงานแต่งเลยปะล่ะ จัดเลยค่ะ รีบ เออเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอาเป็นเย็นนี้ดีป่ะ อุ้ย มันจะเย็นแล้วอะเอาเป็นพรุ่งนี้ดีกว่า จัดงานแต่งนะคะ พิธีแต่งงานปึ๊บ มาเลย ซิมผู้มีเกียรติน้องลูน่าอ้าวสรุปน้องอีกคนไม่ยอมไปจริงดิอ่ะไม่ยอมก็ไม่ยอม โอเค ผู้ดำเนินพิธีไม่มีอ่ะ ไปหาผู้ดำเนินพิธีต่อดีกว่า พีว่าพีจะไปให้คุณเจฟฟรีย์เป็นคนดำเนินพิธีให้เรา เพราะว่าเขาเป็นคุณลุงที่ดูหน้าตาใจดีอะ มาค่ะ คุณแรนแกปเจอกัน เฮ้ย ถ้างั้นเราควรจะเชิญคุณแนนซี่ไปด้วยดีปะ ในงานมันจะได้แบบมีคนเยอะขึ้นนิดหน่อยอะชวนด้วยละกัน ฮัลโหล อุ๊ย นี่ไงคุณเจฟฟรีย์อยู่ข้างล่างพอดี แนะนำตัวอย่างเป็นมิตรไปเลยค่ะ อ่าคุณเจฟฟี่คะขอโทษที่ต้องมาบุกที่บ้านแต่ว่ามีเรื่องสำคัญจริงๆค่ะที่ต้องพบคุณ
Olaba. Flurbus.
อยากจะเชิญคุณไปเป็นผู้ดำเนินพิธีที่งานแต่งได้ไหมคะ
Pondo.
คุณพอจะสะดวกไปเป็นผู้ดำเนินพิธีให้กันหรือเปล่า
Baruch.
โอ้ผมยินดีมากเลยครับเป็นเรื่องดีๆจริงๆอุ๊ยคุณนายแนนซี่อยู่ตรงนั้นน่ะอุ๊ยนัตตี้เป็นคนรักเพื่อนฝูงนะคะโอเคค่ะ แล้วก็คุณนายแนนซี่ไปเป็นแขกในงานอีกคนสิคะ ไป ไปด้วยกัน อุปนิสัยหัวสูง นัตตี้เป็นคนหัวสูง ซิมผู้หัวสูง รักที่จะวิจารณ์การทำงานของคนอื่น และชอบคบหากับซิมหัวสูงด้วยกันอ้อเออจะบอกว่าคุณนายแนนซี่หัวสูงสินะ <laughs> เล่าเรื่องเหลือเชื่อไปเลยค่ะ
Finaliba.
เราว่าแบบเพิ่งเจอคุณผู้ชายเขาแล้วก็แบบคุณผู้ชายเขาตกหลุมรักเลยค่ะ
Sickafish Yipla.
ขอฉันแต่งงานไวมากค่ะ <laughs> แล้วก็แสดงความสงสัยเกี่ยวกับการสมรสเหรอ เอ้ยตื่นเต้นเรื่องงานแต่งดีกว่าไป แล้วทีนี้เรามีผู้ดำเนินพิธีแล้วใช่ไหม ตอนนี้ขอวางแผนจัดงานแต่งงานก่อนนะคะ ซิมผู้มีเกียรติน้องรูน่าแล้วก็คุณนายแนนซี่นะคะ ผู้ดำเนินพิธีก็เป็นคุณเจฟฟรีย์เด็กบอยดอกไม้อ้าว เราเราไม่ได้ชวนน้องแม็กแล้วหรออ๋อเราชวนเป็นเด็กถือแหวนเนาะมาน้องแม็ก ปึ๊บโอเคส่วนแขกก็ อุ้ยเราชวนซาลิมมาไหม <laughs> ไม่เนาะอ๋อแต่ชวนน้องฮิวโก้ได้โอเค เอ้ยรู้แล้ว เราชวนฮิวโก้กับคุณนายแนนซี่เป็นแขกปกติดีกว่าส่วนลูน่าเป็นแขกผู้มีเกียรติไปเลยค่ะแล้วก็ชุดแต่งงานเหรอตอนนี้สีชุดเขาเข้ากันอยู่นะแต่ว่ามันดูแบบมันแบบไม่เลิศอะต้องเปลี่ยนชุดของน้องนัตตี้นะคะเอาเลิศๆไปเลยปังๆไหนดูซิชุดไหนน่าสนใจบ้างคะ เฮ้ยชุดนี้ก็แบบสวยอยู่นะ แล้วถ้าเป็นชุดนี้ล่ะเป็นไง ดูซิสีขาว เฮ้ยก็โอเคนะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ล่ะเฮ้ยอันนี้โปมาก เอานี้ดีกว่าเฮ้ยแล้วก็ต้องเปลี่ยนทรงผมด้วยทรงผมอันนี้มันแบบสบายเกินพี่สาว <laughs> มันไม่เหมาะกับงานแต่งเฮ้ยอันนี้ดีกว่า อันนี้ดูโอเคนะหรืออันนี้ดีเฮ้ยอันนี้ก็น่ารักอ่ะ เอาไงดีเอาไงดีเฮ้ยหรืออันนี้ เฮ้ยอันนี้ดีกว่า นี่ชุดเวอร์ละค่ะ แล้วก็มันเหลือเค้กอ่ะ เราต้องไปซื้อเค้กตอนนี้เป็นเวลาหกโมงอ้าวทำไมร้านปิดอ่ะ ปิดจริงเหรอ เอ๊ะถูกร้านปะเนี่ยอ๋อนี่เวลาทำการเก้าโมงแล้วก็ปิดหกโมงเอาเวรกรรมและ part นี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะคะไว้มาดูงานแต่งกัน part หน้านะคะ